โอเคสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนสบายดี เอฟ ซี บ่าวซาตีทุกคน มื้อนี้บ่าวซาตีจะพาทุกคนมายังชมบรรยากาศอยู่ที่อ่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะทุกคน ซึ่งก็เป็นจุดศูนย์รวมของรถสาธารณะเลยก็ว่าได้เนาะ นี่เลยทุกคน นะตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมง นะทุกคนหกโมงสิบสามนาทีพอดีเนาะเป็นอาทิตย์ที่ อ่าสิบสอง พฤศจิกายนนะทุกคน ฟังที่บอสตียืนอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็น เกาะราชวิถีนะทุกคน นะ ราชเวราชเทวีนะทุกคนแม่น ราชเทวีเนาะฝั่งนี้เป็นดินแดงฝั่งนาพญาไทนะทุกคนโอเคเดี๋ยวบอสตีจะพาทุกคนย่างเลาะ อ้อมไปฝั่งนั้นเลยนะทุกคนเนาะก็ให้ทุกคนชมบรรยากาศภาพ อ่ากรุงเทพมหานคร ที่สวยงาม โอ้ สุดยอดเลย นี่แหละทุกคนเมืองไทยบ่ตัวบ่อามเนาะ ของแท้แน่นอน นะ สุดยอด กรุงเทพยามค่ำคืนนี่เนาะ แสงสีวิไลสวยงามสุดยอดเลยพี่น้องเลย ฟังนี่ก็ไปเอ่อมอชิดใดเนาะทุกคน นะสนุนเส้นนี่ไปมอชิดใดเนาะ ไป สุดยอดเลยที่กรุงเทพมหานคร ฝั่งนั้นก็เป็นเกาะอ่าโรงพยาบาลราชวิถีนะทุกคน ลงราชเทวีกับราชวิถีนี่แหละ อ่า ตั้งย่างสกายวอล์กให้เพิ่นก็มีไฟเปิดให้เนาะ เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ เพื่อแสงสว่างที่ อ่าสามารถสัญจรไปมาโดยที่บ่มืดเนาะ สุดยอด อู้ฝั่งเกาะพญาไทน่าจะมีงานในยังบางอย่างเนาะ มีการขายของขายอย่าง สุดๆเลยอ่ะประเทศไทย อ่า สวยงาม สุดยอดเลยทุกคนสกายวอล์กแห่งมหานคร ที่ทั่วโลกจับต้องได้นะทุกคนแล้วก็ที่ทั่วโลกให้ความสนใจ นี่คือ กรุงเทพมหานครนะอมรรัตนโกสินทร์ นะครับสุดยอดมากๆสุดยอดมากๆเลยพี่น้องเลย ซึ่ง บาสติกับบ่ค่อยได้มาเนาะทุกคนนานๆที่บาสติมาเนาะ ฝั่งนี้ก็สามารถไปพระรามเก้าได้แล้วทุกคน เอ่อ ลาดชีวิถีนะทุกคน สวยงามขนาดเลยทุกคน ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งเกาะของพญาไทเลยพี่น้องซึ่งว่า อ่าเป็นเกาะที่ อ่าเป็นท่ารถเมล์คือกันเนาะแล้วก็ด้านล่างก็สามารถที่แปลว่า มีของกินขายเป็นตลาดเลยก็ว่าได้เนาะข้างล่าง <coughs> สุดยอดเบิ่งควนไงกลุ่มเลย <laughs> นี่เนาะเมืองหลวง สุดยอดอะดิประเทศไทย เนื้อคำบรรยายพี่น้องมันเห็นแล้วก็เอ้ย ต้องชื่นชมอ่ะ เจริญก็คือเจริญนะนะ เป็นสิ่งที่ บ่ได้จกตาผู้ใดบ่ได้ปลอมเนาะ คนก็สิหลายแหน่เป็นธรรมดาเนาะเพราะว่า อ่าคนก็เริ่มพลุ่งพล่านแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าหกโมงครึ่งเนาะทุกคน หกโมงครึ่งพอดีเนาะก็เป็นช่วงแบบคนกำลังกลับจากทำงานพอดีเลย คนก็เลยแบบมีหลายแน่นะ สุดๆเลย มหานครแห่งความพัฒนามหานครแห่ง อ่าการเติบโตเนาะทุกคน ฝั่งนั้นก็จะเป็นท่ารถเมล์อ่า หาซ้ำเก่าทุกคนไปออมหน่อยก็ได้เนาะ จริงๆแล้วมันก็มีหลายสายที่แบบเชื่อมต่อกัน เห็นปะ สวยงามขนาดพี่น้องนะ แสงสี ความวิไลของกรุงเทพมหานครเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้บาวซาตีกับสิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะกาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาวซาตีด้วยทุกคนสำหรับคลิปนี้บาวซาตีกับขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะไปละบ๊ายบาย